สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้เป็นสูตรวิ่งล่าง2ตัวนะครับชน2สูตรนะครับสูตรเดินมาพร้อมกันที่11งวดนะครับ สูตรเริ่มเข้าตั้งแต่งวดวันที่17มกราคม2566นะครับ ก็เริ่มเข้าเป็นงวดแรกนะครับทั้ง2สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเรานำมาปรับนะครับ หลังจากที่หลุดไปนะครับเรานำมาปรับบวกเพิ่ม5แต้มนะครับ ก็เดินมา2งวดติดนะครับ ทีนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับในงวดนี้นะครับดูซิว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกครั้งนะครับ หากชอบถึงนำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ เพราะว่าเห็นว่าปรับแล้วมันเดินต่อนะครับก็เลย นำมาเสนอให้เพื่อนได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ มาเริ่มกันที่งวดแรกนะครับคืองวดประจำวันที่17มกราคมนะครับ สูตรที่1นะครับได้7กับ2นะครับ สูตรที่2ได้4กับ6นะครับผลรางวัล2ตัวล่างออก4 7สูตรที่1มา7นะครับสูตรที่2มา4งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้9กับ4นะครับสูตรที่2ได้9กับ1ผลรางวัล2ตัวล่างออก9 2นะครับสูตรที่1เข้าที่เลข9สูตรที่2เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับ16กุมภานะครับสูตรที่1ได้8กับ3นะครับสูตรที่2ได้8กับ0ผลรางวัล2ตัวล่างออก8 0นะครับสูตรที่1มาเลข8หลัก10นะครับ สูตรที่2มา8กับ0นะครับมาครบ2ตัวนะครับ กล้องโทรศัพท์จะจับเอียงๆหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ งวดวันที่1มีนานะครับสูตรที่1ได้5กับ0นะครับสูตรที่2ได้5กับ7ผลรางวัล2ตัวล่างออก55นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1นะครับได้7กับ2สูตรที่2ได้7กับ9ผลรางวัล2ตัวล่างออก7 3นะครับ ก็มาที่เลข7นะครับ งวดต่อมานะครับวันที่1เมษายนนะครับสูตรที่1ได้9กับ4สูตรที่2ได้9กับ1นะครับผลรางวัลออก99เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับวันที่16เมษายนสูตรที่1ได้7กับ2สูตรที่2ได้7กับ9นะครับผลรางวัลออก71นะครับ งวดต่อมานะครับวันที่2พฤษภาคมนะครับสูตรที่1ได้5กับ0สูตรที่2ได้6กับ8นะครับผลรางวัลออก65นะครับ สูตรที่1มาเลข5นะครับสูตรที่2มาเลข6งวดต่อมานะครับวันที่16พฤษภาคมนะครับสูตรที่1ได้9กับ4สูตรที่2ได้7กับ9นะครับผลรางวัลออก99งวดต่อมานะครับสูตรที่1นะครับได้5กับ0สูตรที่2ได้8กับ0นะครับผลรางวัลออก09นี่ครับเริ่มปรับตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดต่อมานะครับวันที่16มิถุนายนนะครับสูตรที่1ได้8กับ3นะครับสูตรที่2ได้8กับ0ผลรางวัล2ตัวล่างออก30นะครับ สูตรที่1เข้าที่เลข3สูตรที่2เข้าที่เลข0นะครับ นี่ครับทางเดินเลขนะครับหลังจากปรับแล้วก็เดินต่อนะครับ นี่นะครับ900นะครับนี่03นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับชอบถึงนำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ สูตรก็มีเยอะนะครับแต่อยากเลือก2สูตรนี้มาให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่1นะครับใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน1ครั้งหลัก10บน2ครั้งนะครับหลักหน่วยบน3ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวก3คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่มอีก5แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2นะครับ ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ7 2 14นะครับ2 3 6นี่นะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1เราได้6บวก4เป็น0นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก3คงที่ได้3นะครับ บวกเพิ่ม5แต้มนะครับเป็น8เราก็ได้เลขวิ่งล่าง2ตัวสูตรที่1นะครับคือ3กับ8นะครับ มาต่อกันที่สูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับเราใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักพัน3ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งและบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวก7คงที่เป็นเด่นตัวที่1นะครับและบวกเพิ่ม2แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2 4 3 12นะครับ2 3 6 2บวก2เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก7คงที่นะครับได้3 บวกเพิ่มอีก2แต้มนะครับเป็น5นะครับ เราก็ได้เลขวิ่งล่าง2ตัวสูตรที่2นะครับคือ3กับ5นะครับ ก็ชนกันที่เลข3นะครับส่วน3จะมาหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นนะครับ แต่เราก็จะจับประกบกันหมดนะครับก็จะเป็น33นะครับ35 83 85นะครับ เป็น2ตัวล่างนะครับ ยังไม่สรุปนะครับ ก็เป็นข้อมูลแรกๆนะครับ คลิปที่2เท่านั้นนะครับก็รอพิจารณากันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อประจำวันที่1กรกฎาคม2566นะครับ <coughs> ขอไปนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลนะครับเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับ ชน2สูตรประจำงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ